เรื่องเล่าลี้ลับ ตำนานความเชื่อ สิบสอง นาทีแรก ชีวิตหลังความตาย วิญญาณจะไปไหน คุณเคยสงสัยไหม มนุษย์เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร สุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก และเมื่อรู้ว่าอนาคตคือความตาย แล้วเราเตรียมพร้อมหรือยัง หากความตายมาถึง หากต้องพลัดพรากจากของรักทุกสิ่งบนโลกใบนี้ และเตรียมพร้อมหรือยังที่จะใช้ชีวิตหลังความตาย คนเราทุกคนประกอบกายและจิตที่ทำให้เราสามารถพูดได้ หัวเราะได้ ร้องไห้ได้ เหตุที่คนตายไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ก็เพราะว่ามีแต่กายแต่ไม่มีจิตแล้ว พลังงานของจิตมีพลังงานมหาศาลมาก มีความเร็วกว่าพลังงานเสียงและแสงใดๆในโลกใบนี้ และมีลักษณะเฉพาะตัว คือสามารถเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ที่ความเร็วสูงมาก จิตของเราเกิดดับที่ความเร็วประมาณ สี่ล้านล้านครั้งต่อวินาที นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนเราเมื่อตายจะต้องไปเกิดทันที สิบสอง นาทีแรกหลังเสียชีวิตสำคัญมาก เพราะจิตจะย้อนอดีตเราทั้งชีวิต ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนตาย ขณะกำลังย้อนภาพอดีต หากจิตเราไปสะดุดที่ภาพไม่ดี เหตุการณ์ไม่ดี ที่เป็นอกุศล เราก็จะไปในที่ไม่ดีทันที ดังนั้นก่อนตายควรจะต้องมีญาติพี่น้อง คอยสวดมนต์ให้ฟังใกล้ๆ เพื่อเสียงสวดมนต์จะทำให้เราระลึกถึงกรรมดีได้ และไปเกิดในที่ดีๆนั่นเอง ดังนั้นเวลาคนตายจึงไปเกิดได้ทันที ถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภก็จะไปเกิดเป็นเปรต ถ้าตายด้วยความโกรธจะไปเกิดเป็นสัตว์นรก หรือถ้าตายด้วยความหลงหรือเมาตายก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือตายแล้วไปไหนไม่ได้ ก็คือไปเกิดเป็นสัมภเวสี โลกนี้ไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญ ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วจากตัวเราเอง ตราบใดที่ไม่หมดกิเลส เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป